สวัสดีครับผมแน็กนะฮะวันนี้ผมจะมา สอนวิธีในการ ปั๊มตังค์นะครับ วิธีนี้ก็ตกได้ประมาณชั่วโมงละล้าน ล้านกว่าๆนะฮะ ก็ไม่ยากครับ ก็ สำหรับวิธีนี้สำหรับบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะฮะแต่ว่า นี่ผมทำมาเพื่อสำหรับบางคนยังไม่รู้นะฮะ ก็ขั้นแรกเลยนะฮะเราก็ กดผิด ว่าฮะก็ต้องมาซื้อบ้านตรงนี้ก่อนนะจริงๆไม่จำเป็นก็ได้ครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกสบายและใน การเร็วการซื้อการขายฮะเพราะว่าเนี่ยฮะมันอยู่ใกล้แค่นี้เองครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ถ้าจะสำหรับถามว่าถ้าจะซื้อหลังนี้มันก็ได้ฮะแต่มันแค่ การาจแค่2คันหรือ6คันเนี่ยแหละฮะผมจำไม่ได้แต่นี้มัน10คันฮะราคาตกแล้วประมาณ 130,000นะฮะ ก็เริ่มกันเลยครับก็ก่อนอื่นนะฮะเอามือถือขึ้นมาครับ ไปที่ Southern San Andreas Super Auto com ตรงนี้นะฮะ ตู้ก็ เลือก ที่ Ruston Car Rusty Label นะครับราคา 3,000 นะ จริงๆจะใช้คันอื่นก็ได้นะแต่อันนี้มันถูกสุดแล้วฮะ ก็เลยประหยัดหน่อย เสร็จปุ๊บก็ซื้อฮะแล้วก็ไว้ที่บ้านหลังนี้ฮะ ก็เราก็รอนะฮะ แนะนำให้ซื้อทีเดียวเลย10คันเลยนะฮะถ้าว่าง มากเท่าไหร่ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งประหยัดเวลาครับ แต่เผอิญว่าผมเหลือพื้นที่แค่2คันนะฮะ ก็ เสร็จปุ๊บก็ไปที่บ้านนะครับ ครับเดินเข้าไปแป๊บนึง อันนี้ผมสั่งมาอยู่แล้วนะฮะเมื่อกี้สั่งสีอะไรไปก็จำไม่ได้ละอาจจะสีเหลืองมั้ง เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ Los Santos Custom นะฮะ เอากำบัง
What can the best mechanic in LS do for you?
โอเค เสร็จปุ๊บก็ไปที่
Better than new.
Wheels นะฮะ แล้วก็ Wheel Type Off-road Stock Rims เราไปที่ Amazon ราคา 4,690 ฮะ สรุปทั้งหมดทั้งสิ้นเราลงทุนไป 7,690 แต่ที่เราจะได้มาสุดยอดครับ แล้วไปลืมบอกไป แล้วก็ไปที่ออกมาจาก Off-road เสร็จปุ๊บไปที่ SUV นะฮะ แล้วไปที่ Chrome Rims เสร็จปุ๊บก็เลือกอันนี้นะที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ แล้วกด Equip มันเข้าไปครับ แล้วก็ขายเลยครับ ราคาก็ได้ประมาณ 40,000 ตกแล้วกำไรทั้งหมดทั้งสิ้นก็ประมาณ 32,000 กว่านะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ไวมากเลยนะ รีบทำนะฮะอันนี้ ก่อนที่ Rockstar จะ hotfix นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ Rockstar นี่ hotfix อะไรแต่ละอย่างนี้ไวมากเลยครับ สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ